ครับจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องนี่ทางผู้ประกอบการเนี่ยได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้ผู้ประกอบการได้รับความเดือดร้อนจากราคาน้ำมันที่ปรับตัวสูงขึ้น ซึ่ง ภาวะตอนนี้ทางภาคอีสานนะครับ ทางภาคขนส่งทางภาคอีสานเนี่ย จะเกี่ยวพันกับพืชผลทางการเกษตร เพราะช่วงนี้เป็นช่วงเพาะปลูก สินค้าเกษตรก็น้อยอยู่แล้ว แล้วก็เราไม่สามารถปรับราคาขึ้นได้ เพราะ สินค้าเกษตรน้อยนะครับ
อืม แล้วส่วนตัวเฮียเองนี้ได้รับผลกระทบยังไงบ้างครับ
ส่วนตัวนี้ก็กระทบมากนะครับ เพราะว่า ค่าใช้จ่ายสูงขึ้นเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำมัน น้ำมันเครื่อง แล้วก็พวกอะไหล่รถนะครับ ทุกตัวปรับขึ้นตามราคาน้ำมันนะครับ
แล้วอย่างนี้ผู้ประกอบการเองนี่จะต้องแบกรับต้นทุนที่สูงขึ้นด้วยไหมครับจากราคาน้ำมันที่เพิ่มขึ้นเนี่ย
ก็แบกรับครับ บาง บางเจ้าก็ต้องหยุดรถนะครับ ก็เลิกกิจการไปนะครับ เพราะว่า สู้กับต้นทุนไม่ไหวนะครับ
อืมมีจำนวนมากน้อยแค่ไหนครับที่ต้องหยุดพักกิจการช่วงเนี้ย สักกี่เปอร์เซ็นต์ยังไง
ในส่วนของภาคอีสานนะครับ ก็คิดว่าประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ปิดตัวลงไปนะครับ ก็คือ ขาดทุนละพูดง่ายๆนะครับ
ก็เลยต้องหยุดพักก่อนช่วงนี้
ใช่ครับ
แล้วจะเสนอแนวทางให้รัฐบาลแก้ไขปัญหาน้ำมันแพงยังไงบ้างครับทางสมาคม
อยากให้ภาครัฐ ลงมาดูแลในส่วนนี้นะครับ เรื่องราคาน้ำมัน อาจจะ ปรับลดภาษี ที่ทำได้นะครับ ให้ราคาน้ำมันไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตรนะครับ เพื่อพยุงราคาตรงนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อให้ผู้ประกอบการอยู่ได้นะครับ
ยังไม่เห็นว่ามีการแบกรับน้ำหนักน้ำหนักบรรทุกด้วยครับ
ส่วนเรื่องรถแบกน้ำหนักก็ มีเยอะนะครับ เพราะ ช่วงนี้ เป็นช่วงน้ำมันแพงทำให้ รถที่ออกนอกระบบคือ ใส่น้ำหนักเกินนะครับ ตรงนี้เองทำให้ ผู้ประกอบการที่ วิ่ง ถูกต้องตามกฎหมาย ต้องเสียเปรียบนะครับ
แล้วมองว่าถ้าเกิดราคาน้ำมันยังเป็นอย่างเงี้ย จะส่งผลกระทบกับผู้ประกอบการหรือว่าลูกค้าที่ขนส่งยังไงบ้างไหมครับ
มีมีผลครับ ก็ภาคการขนส่งเนี่ย ก็จะอยู่ยากนะครับ แต่ไม่ไม่มี ไม่ไม่สามารถจะปรับได้นะครับ ถ้ามีรถแบกนะครับ เข้ามาตัดราคา ในส่วนของ ภาคการขนส่งตรงนี้นะครับ
อยากจะฝากอะไรถึงรัฐบาลไหมครับ
อยากให้รัฐบาลและก็ เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเข้ามาดูแลในส่วนรถ ที่ทำผิดกฎหมายนะครับ ให้เข้ารูปเข้ารอยเข้ามาอยู่ใน กฎหมายกำหนด ก็ฝากอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อยากจะขอภาครัฐเพิ่มน้ำหนักจาก ห้าสิบ จุดห้า เป็น ห้าสิบแปด นะครับ เพื่อให้ผู้ประกอบการยังคงอยู่ได้ครับ